ศาลอาญากรุงเทพใต้ได้อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาจำนวน 3 ราย โดยเป็นการจับกุมแล้ว 2 ราย และอยู่ระหว่างติดตามตัว 1 ราย
ค่ะ
คนที่ 1 เลยก็คือคุณต๊ะบอยสเก๊าท์หรือนายวินระวีใหญ่เสมออายุ 48 ปี คุณต๊ะทำหน้าที่ในการโฆษณาชักชวน โดยสามารถจับกุมได้ที่บ้านพักของตนเองในย่านลาดพร้าวนะคะ ถัดมาค่ะคนที่ 2 คือนางสาวมินตราหรือแนนขุนสวัสดิ์อายุ 28 ปี เป็นกรรมการบริหาร โดยจับกุมได้ที่บ้านพักของตนเองเช่นกัน และคนที่ 3 นะคะ นายวรินทร์วัดสัง หรือคุณแอนนาอายุ 37 ปี เป็นกรรมการบริหารและทำหน้าที่โฆษณาชักชวน อยู่ระหว่างติดตามตัว เนื่องจากว่าคุณแอนนาเนี่ยเธออยู่ต่างประเทศเพราะว่าเราก็รับทราบแล้วว่าคุณแอนนาไม่ได้กลับมาในช่วงพิธีการฌาปนกิจคุณแตงโม
ค่ะ
ฉะนั้นเธอก็อาจจะมีงานอยู่ต่างประเทศนะคะ
ค่ะ อืม
โดยณตอนนี้นะคะทางศาลอาญาที่ออกหมายจับก็คือออกหมายจับในฐานความผิดร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันลักลอบจัดการให้มีการเล่นการพนัน สลากกินแบ่ง รวบพนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้ และข้อหาร่วมกันโดยทุจริต
ค่ะ
หรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์บิดเบือนหรือปลอม ไม่ว่าจะเป็นทั้งหมดหรือบางส่วนก็คือถือว่าผิดนะคะ
อืมค่ะ
โดยข้อมูลคอมพิวเตอร์นะคะ อันที่เข้าไปนะคะก็ถือว่าเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ก็มีอัตราจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเอง
ค่ะแต่ทั้งนี้นะคะในส่วนของคุณต๊ะค่ะพร้อมทนายความและแอดมินเพจโชคดีลอตเตอรี่ .com ก็ได้หอบลอตเตอรี่เพื่อมาชี้แจงกับตำรวจเลยยืนยันค่ะไม่ได้ขายหวยทิพย์แต่บางส่วนเนี่ยได้มาเพียงตัวสแกนเท่านั้นคนกลางไม่ได้ส่งตัวจริงมาให้ซึ่งมีลอตเตอรี่จำนวนหลายหมื่นฉบับค่ะที่มีจำนวนหนึ่งมีลูกค้าถูกรางวัลเพื่อใช้เป็นเครื่องพิสูจน์ความบริสุทธิ์หลังถูกตำรวจทองหล่อจับกุมเมื่อวานนี้ค่ะพร้อมยังกล่าวว่าตนเองเนี่ยทำหน้าที่ด้านการตลาดเช่นแชร์ลิงก์เพื่อส่งเสริมยอดขายในแต่ละงวดแต่กรณีลอตเตอรี่ทิพย์เนี่ยที่ถูกจับขึ้นมาเกิดจากความผิดพลาดในขั้นตอนการซื้อขายไม่เกี่ยวข้องกับตนเองค่ะ
และในส่วนของทนายความนะคะ คุณตาก็แต่งตั้งทนายความเพื่อมาต่อสู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยทนายความของคุณตาก็ยืนยันนะคะว่าลูกความของตนเองไม่ได้กระทำผิดตามที่มีการกล่าวหา เนื่องจากมีการทำสัญญาซื้อขายลอตเตอรี่ มีการจ่ายเงินมัดจำจำนวน 300,000 บาท ผ่านตัวกลางคนหนึ่ง แต่ปรากฏว่าคนกลางคนนั้นแหละไม่ได้นำลอตเตอรี่นะคะมาส่งให้ มีแต่การสแกน แล้วก็คือมีการไปรับมานะคะ ก็เลยมีการไปแจ้งความเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมา หลังจากที่คุณน็อตนะคะ เจ้าของเว็บไซต์กองสลากพลัสได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้ ส่วนในวันนี้นะคะไม่ได้นำลอตเตอรี่หมายเลขที่เป็นประเด็นมา
ค่ะ
นั่นก็คือเลข 338330 ซึ่งเป็นงวดของวันที่ 16 พฤษภาคม และเป็นงวดที่ถูกกล่าวหา ไม่ได้เอามาเพราะอะไร เพราะมันเป็นหวยทิพย์หวยทิพย์ในที่นี้ก็คือว่าเขารับมาแบบสแกนจริง
อืม
แต่ไม่ได้มีการส่งตัวจริงมาให้ ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการขายหวยทิพย์แต่อย่างใด